อ๋อ ควายที่บ้านฉันเนี่ย ยังไม่ร้องเสียงดังเท่าเธอเลยนะ
ใบนี้อ่ะดูเป็นผู้ดีเหมาะกับลิลลี่มากเลยนะคะ ว่าไหมคะที่รัก
ใช่แล้วค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นใช่แฟนเก่าคุณหรือเปล่าคะ
อืม ใช่
เฮ้ย ใบนี้เหมาะกับผู้ดีเท่านั้นแหละ
นี่คุณคะ ฉันกำลังดูกระเป๋าใบนี้อยู่นะคะ
อุ๊ย ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอเธอที่ร้านหรูๆแบบนี้ด้วยอ่ะ ไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวเลยเนาะ
เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ
ทำไม ก็ฉันพูดความจริงนี่ ไม่แปลกใจเลยนะที่เคนเขาเลิกกับเธออะ ดูหน้าตา หน้าตาก็บ้านๆจนก็จน ยังจะกล้ามาร้านหรูแบบนี้อีกนะ ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญนะ ในร้านนี้อ่ะมีแต่กระเป๋าแพงๆ คนแบบเธออ่ะ ไม่มีปัญญาซื้อหรอกจ้ะ
เคน จะหาแฟนใหม่ทั้งทีเนี่ย ก็น่าจะเลือกหน่อยนะ
ก็ถ้าตอนนั้นเคนเขาเจอฉันก่อนเขาก็คงไม่หลวมตัวไปคบกับคนแบบเธอหรอก
เอ่อ ลิลลี่ ลิลลี่เคนว่าเรากลับกันก่อนดีกว่าเนาะ
แต่ว่าลิลลี่อยากดูกระเป๋าอยู่เลยนี่คะ เอ้ย จะจับอะไรก็ระวังหน่อยนะ เดี๋ยวโคลนที่ไปเลี้ยงควายมามันจะเปื้อนกระเป๋าเขาเอา
ทำไม ทำเกษตรกรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยมันผิดตรงไหนฮะ
มันก็ไม่ผิดหรอก แต่ว่ามันจนน่ะ ฉันก็ว่าล่ะ ได้กลิ่นสาบโคลนสาบควายมาจากไหน ที่แท้ มาจากแกนี่เอง
นี่ มันชักจะเกินไปแล้วนะ
ลิลลี่ ลิลลี่ เคนว่าเรากลับมันก่อนดีกว่าเนาะ ที่คนในร้านมองกันหมดแล้วเนี่ย
มองก็มองไปสิ ลี่ไม่แคร์อยู่แล้ว
ลิลลี่
ที่เคนเขาพูดเนี่ย ไม่ได้กลัวว่าเธอจะแคร์หรือไม่แคร์นะ แต่เคนเขาอาย ที่เธอเสียงดังแบบนี้ต่างหาก
เคนเขาไม่อายหรอกที่มีแฟนแบบฉันอะ แต่ว่าถ้าเป็นแกเมื่อก่อน ก็ไม่แน่นะ
นี่เธอต้องการอะไรจากฉันฮะ ฉันกับเคนเนี่ยเราก็เลิกกันตั้งนานแล้วนะ
โอ้ย นี่เธอสำคัญตัวเองผิดไปหรือเปล่า อย่างฉันเนี่ยนะ จะ ต้องการอะไรอ่ะ ฉันก็แค่เห็นหน้าแกแล้วมันลกหูลกตาก็แค่นั้นแหละ
โอเค งั้นก็เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะ
ฉันอุตส่าห์ลดตัวลงมาคุยด้วยเลยนะเนี่ย
ผมไปรอที่รถนะลิลลี่
อ๊ะ เคน เคน
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ฉันขอตัวไปเลือกกระเป๋าต่อนะ
กระเป๋าในร้านนี้อ่ะมันสำหรับผู้ดีเท่านั้นแหละ แต่ว่าอย่างเธออ่ะคงเป็นไม่ได้หรอกให้ฉันสอนเอาให้ไหมล่ะว่าการเป็นผู้ดีต้องทำตัวยังไง
แบบเธอเนี่ยนะเรียกว่าผู้ดี
ก็ใช่น่ะสิ แต่ว่าแบบเธอคงเป็นไม่ได้หรอกเพราะว่าผู้ดีอ่ะเขาต้องใช้ของแพงๆ
ก็แล้วแต่เธอจะคิดเลยแล้วกัน เออน้องคะ
อ๋อครับครับ
ขอดูกระเป๋าใบนี้หน่อยค่ะ
ได้เลยครับคุณลูกค้าสักครู่นะครับ อ่าใบนี้เนาะครับเนาะ งั้นเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ คุณลูกค้าครับกระเป๋าใบเนี้ยเหลือใบสุดท้ายแล้วนะครับคุณลูกค้า
ค่ะ
งั้นฉันเอาใบนี้ค่ะ
คุณลูกค้าครับ แต่คุณลูกค้าท่านนี้เขาแจ้งก่อนนะครับ
งั้นก็คิดดูเอาเองแล้วกันนะ ว่าจะขายให้มันหรือขายให้ฉัน ดูแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนี่ว่าใครมีเงินหรือว่าไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเขาอยากได้ก็ให้เขาไปเลยค่ะ
ไม่มีปัญญาซื้อแล้วสิไม่ว่า นี่ค่ะ
ครับงั้นสักครู่นะครับ อืม คุณลูกค้าครับ เหมือนบัตรน่าจะมีปัญหานะครับพอดีรูดไม่ผ่านครับคุณลูกค้า
งั้น ใบนี้แทนแล้วกัน
ได้ครับสักครู่นะครับ บัตร ใบนี้ก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับ
งั้น งั้นฉันไม่เอาละใบเนี่ย
คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าสนใจใบนี้อยู่ไหม
ค่ะ แล้วก็อีกสองใบที่เลือกไว้เมื่อกี้ด้วยนะคะ
อ๋อได้เลยครับคุณลูกค้า
ถ้าบัตรฉันรูดไม่ผ่าน บัตรแกก็คงรูดไม่ผ่านเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วใครบอกว่าฉันจะใช้บัตร
ขอบคุณนะครับคุณลูกค้าสักครู่นะครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าครับกระเป๋าคุณลูกค้าได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ จะบอกอะไรให้นะ อย่างเธอเนี่ย ก็แค่สกอยอัปเกรดเท่านั้นละจ้ะ พูดดีเนี่ย เขาไม่มายืนตะโกนโหวกเวกโวยวายแบบนี้หรอกนะ มันอยู่ที่การวางตัว แล้วการไม่ดูถูกคนอื่นต่างหาก อ๋อ ควายที่บ้านฉันเนี่ย ยังไม่ร้องเสียงดังเท่าเธอเลยนะ